ลูก ไปอยู่แถวกลางแถวสองแถวสามนะเพื่อนแปะจะอยู่กลางๆเห็นไหมสามเหลี่ยมเห็นไหมเห็นไหมแต่แปะไม่ลงนะเพื่อนไง มาหน่อยแปะ มาหน่อยมาหน่อย เอาละแปะนอนแล้วเพื่อนมาแล้วครับ โอ้โหมามังกรด้วยเพื่อน จังหวะนี้จังหวะนี้ หนึ่งพันแปดสิบเก้าบาทนะเพื่อนได้สามอยู่นะเพื่อนเอาได้สามอยู่นะเพื่อน มาครับได้สี่ร้อยห้าสิบบาทครับจังหวะนี้ โอเคนี่ก็โอเคอยู่ แปะเริ่มมานะ แปะเริ่มมานะเพื่อนนะ แปะเริ่มมานะ ร้อยห้าสิบบาทนะไหม อืมอืม มาแล้วครับมาแล้วครับสองร้อยสิบเก้าบาทเพื่อนมาน้อยแต่มานะ มาน้อยแต่ก็มานะไปครับไปครับเพื่อน ยังอยู่ในเกมแปะเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ ยังไม่ไปไหนนะเรา มังกรสี่หัวมา
คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่าสองขวบควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
อ่ะกราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่กับแปะนะมาแปะแต่คนละแปะนะ คนละแปะกันนะเพื่อนนะ ปั่นอย่างเดียวนะเพื่อนปั่นแปะอะรู้จักปั่นแปะวะล่ะเพื่อนก็มานี่ครับ งบอยู่ที่ สามสิบหกบาทเพื่อนตอนนี้เราปั่นอยู่ที่สามสิบหกบาทนะเพื่อนนะมา ยาวไปเลยลากยาวเลยลากยาวเลยเดี๋ยวเราลากยาวเลย เอาลงก่อนเอาลงก่อน อ่ายี่สิบเจ็ดบาทมา ไปครับไปครับเพื่อน รันกันยาวๆไป ชอบนะเพื่อนชอบไอเด็กตีกลองเนี่ยไม่ได้ชอบอะไรหรอก ชีโบชีเบ้ไปไหนก็ไม่รู้นะเพื่อนนะมา รอดูนะเพื่อนรอดูนะ โอเคเดี๋ยวเราเทอร์โบเลยกว่ามา สวยอยู่ มาเลย ไหลมาเลยครับบาทแล้วมา มาครับเป็นสามสิบหกบาทแล้วนะเพื่อนนะเป็นสามสิบหกบาทแล้วตอนนี้นะเอาแล้วมังกรขึ้นมาอย่างนี้ มาแล้วครับเพื่อนหกร้อยบาทครับเพื่อนรางวัลก้อนโตของเรานะเพื่อนนะ มันเมกานะเพื่อนนะมาครับมาครับเพื่อน เกือบเต็มหน้าอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้มังกรเกือบเต็มหน้าอยู่นะเพื่อนนะ เอาแล้วจังหวะนี้แปะมาแล้วครับเพื่อนแปะมาแล้วครับ เอา สามร้อยสี่สิบบาท นึกว่าแจกเยอะโถแปะไว้เถอะ ไปดีครับ ไปดีครับ ไปไปเพื่อน รันกันไปนะเพื่อนรันกันไปยาวๆนะ รันกันไปยาวๆนะเพื่อนนะ ไปลูก ไปอยู่แถวกลางแถวสอง แถวสามนะเพื่อนแปะจะอยู่กลางๆนะเห็นไหมตอนเลื่อนเห็นไหมเห็นไหม แต่แปะไม่ลงนะเพื่อนยังไง มาหน่อยแปะ มาหน่อยมาหน่อย เอาละแปะนอนมาแล้วเพื่อน มาแล้วครับ โอ้โหมามังกรด้วยเพื่อน จังหวะนี้จังหวะนี้ หนึ่งพันแปดสิบเก้าบาทนะเพื่อน ได้สามอยู่นะเพื่อน เอา ได้สามอยู่นะเพื่อน มาครับเพื่อนอีกสี่ร้อยห้าสิบบาทครับจังหวะนี้ โอเคนี่ก็โอเคอยู่ แปะเริ่มมานะ แปะเริ่มมานะเพื่อนนะ แปะเริ่มมานะ ร้อยห้าสิบบาทนะจังหวะนี้ อืม มาแล้วครับมาแล้วครับสองร้อยสิบเก้าบาทเพื่อนมาน้อยแต่มานะ มาน้อยแต่ก็มานะ ไปครับไปครับเพื่อน ยังอยู่กันในเกมแปะเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ ยังไม่ไปไหนกันนะเรา มังกรสี่หัวว่าไง สภาพดูตังค์ในเพื่อน เอามังกรหกหัวนะเพื่อน มาครับสามร้อยหกสิบบาทครับมาครับเพื่อน เอาแล้วมังกรมาอีกห้าหัวสามร้อยปะเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบนะเพื่อน แปะนอนมาเร็ว นิ่งเลยนะ โอ้โห แปะ เบ็ดร้อยแปดสิบแล้วแปะ ลงหน่อยครับลงหน่อย เอาลงมาแล้วครับแปะลงมาแล้วครับ สวยดิ สวยดิได้ครบเลย เบ็ดร้อยแปดสิบอ่ะเพื่อนแปะลงตอนเบ็ดร้อยแปดสิบอ่ะ สามพันหนึ่งครับเพื่อน สามพันหนึ่งครับเพื่อนแล้วเดี๋ยวได้ซ้ำอีกหนึ่งรอบนะเพื่อน แล้วเดี๋ยวได้ซ้ำอีกหนึ่งรอบนะโอ้โหจังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไงอีกพันห้านะเพื่อนพอนะ จังหวะนี้พอนะเพื่อนนะ ฝากไว้ด้วยนะเพื่อนฝากไว้ด้วยนะได้สองได้มาสามพันประมาณสามพันนะเพื่อน ฝากไว้ด้วยนะเพื่อน จี จี เจ็ดแปดเก้านะเข้าไปลองเล่นดูกันได้นะเอ้าแล้วจังหวะนี้แปะมาอีก แปะมาเบ็ดร้อยร้อยแปดสิบอีกครับเพื่อน โอ้โห เอาหน่อยลูกเอาหน่อย เอาแล้วมาอีก ยาวเลยทีนี้มาสองแปะเลย ยังไงครับเพื่อนจะไปอยู่แล้วนะจะไปอยู่แล้วนะสองพันสี่สิบปั๊บสองพันสี่สิบเพื่อน มาคู่เลยแปะมาคู่เลยกู ได้หมุนซ้ำอีกทีนะเพื่อน ยับดิ ยับดิ สองพันสามเพื่อนทีนี้ชุ่มเลยครับทีนี้ชุ่มเลยจะไปอยู่แล้วเพื่อน นี่ครับฝากไว้ด้วยนะ จี จี เจ็ดแปดเก้านะเพื่อนจะไปอยู่แล้วนะ สองหมื่นเก้านะเพื่อนฝากไว้ด้วยนะเพื่อน สำหรับวันนี้ หนีก่อนฝาเพื่อน พอแล้วครับสำหรับวันนี้ผมพอแล้วครับ ก็สองหมื่นเก้าเพื่อน ไปไปไปเพื่อน ลองไปเล่นกันดูครับ ลองไปเล่นกันดูครับ ไปเพื่อน เอาวันนี้ผมไปก่อนนะ ฝากด้วยนะเพื่อนเข้ารับอั่งเปากันได้นะไป ลาไปก่อนครับเพื่อน